สวัสดีครับ มาดูกันต่อครับ คลิปที่ 2 ครับ กับ MU 4902 ครับ รถบ้านโป่งไฮนะคันนี้ เอามาดูงานไถครับ แปลงสุดท้าย งานสุดท้ายครับ ผาน 6 ใบ 24 ครับ ชุดผาน M60 นะ งานดันงานปรับแบบเนียบๆ เลย งานเข้า งานเข้าแล้วครับ L5018 เป็นอะไรเนาะ ไปดูหน่อย มันเป็นหยังครับ
ขาด ขาดได้เลยวะ
คันโยกตัวใด
คันโยกใบหน้าขาด
โอ้
โอ้ มันขาดซื่อ
ขาดซื่อ
เออ ขาด ขาดซื่อนี่แหละนี่
ตัวใดล่ะ
อยู่ในโยกปัดเอา
ครับตัวใด
ตัวมันอยู่ในพุ่น ต้องรื้อบ่แล้วนี่ล่ะ
ต้องรื้อ
ให้ช่างพรเฮ็ดให้เลยมั้งเนาะ
เขาขันออกนี่มันก็ได้นี่
นี่ไปเพิ่งจะเกิดเดี๋ยวเตรียมไว้แล้วนั่น
นี่เกิด
ตัวนี้บ่
เออ โยก โยกใบมีด โยก เอ้า เป็นเส้นว่ะ
ปัด เทียบเลยก็เทียบเลยก็เดี๋ยว
อยู่หม่องใดครับ คือว่ามี
ใน
มันอยู่ใน มันต้องได้รื้อ
อ๋อ
รื้อหลายเติบเลย รื้อบ่อนี่ออกเลยแหละ ยกออกเลย
ตัวนี้ได้ขันน็อต
เออ ไม่อยากเอาตรงนี้ รื้อออก
ไปหนีบ่ดีก็บ่
เอ้ย
นี่นะ
เออ ก็ไม่ มือก็ยังไม่ครบอยู่
ตั้งเสียอยู่แล้ว
เราเฮ็ดเหล็กโดยเฉพาะตัวนี้
เออ
นี่บ่เฮ้ย อันนี้บ่
ไม่ได้เกิดนี่นะ ผมเฮ็ดเชื่อมเหล็กโดยเฉพาะ
เขาจะเฮ็ดให้เฮาบ่ล่ะ
เฮ็ด ถ้าเราอยู่ว่าครับ
ไปนี่แล้วไปชั่วก่อนนี่
หาช่างพรนี่เนาะ
แม่น
เออ ขาดนี่บ่ ที่ขาดจะโดนแล้วนี่
แม่น
เพราะมันขาดที่นี่ เออ มันขาด
โอ้ มันขาดมาแล้วดิ
เออ เงือก
แต่ว่ามันยังอยู่หน่อยๆ นี่
เงือกปัด
มันขาดมาหลายมื้อแล้วนี่ เห็นบ่นี่
อยู่สมแก่แล้วนะ
มันแตกมาหลายมื้อแล้ว
เออ เอาเงินหลายวะ ถามก่อน ทางนี้เนาะ เนาะ
ไป ไปยี่ดอก
คานดัน คานดัน
ได้ยี่ดอกนั่น เฉียงๆ ขึ้นไปได้ยี่ดอก
อันนี้ผมจะเสียนี่ก็แล้วมานั่น
ไอ้นี่ ไอ้นี่ครับ ไอ้ส่วนเขาเลยมีใครเนาะ
ผมมีเสือกมัด มัดบ่
มันบ่ลงดอก
จังแล้วผมมันใจกัน ลงเปิ้งบ่ลงดอก
ก็ค่อยลงเรื่อยๆ นะ จะบ่ฮอดล้านอยู่บ่
ฮอด ฮอด ฮอด
ฮอดก็ไถไปโลด
เนาะ
สิไถก่อนบ่ ไปก่อนแล้ว เอาสี่เก้าไถ
ก็น่าสิขาด
โอ้ เหล็กตันยังขาด ต้องเอาเหล็กพกไว้ครับอันนี้
แม่น
มันถึงสิอยู่
โอ้ ดัดคือเขายากอยู่เด้
แม่นอยู่ดอก
ส่งเขาเจ้าบริษัทเขาเจ้ายากอยู่
มันเหลืออยู่หน่อยๆ เดียวนี่เนาะ
แม่น
มันขาดมาโดนแล้ว
นี่ เออ ลื่นหนูก็ได้นี่ ลื่นรถ
เออ คันน็อตสี่ห้าโตหกโต
ต้องยกบอกเลย แม่น เขาเอาหันเลย
ไปมื้ออื่นนี่เขามันติดเขาบ่เปิดร้านเด้ เฮ้ย มื้อนี้วันอาทิตย์เด้
วันอาทิตย์
ค้อน โอ้ พ่อลุงค้อนเขาบ่เปิดร้าน
แม่นบ่
ครับ นี่ไปหาพ่อใหญ่เกิดนี่
พ่อลุงค้อนเขาเปิดร้านบ่
เปิด
เปิดอยู่
มา ไป ไปก่อนสิ
เอาไป ไป
โอ้ย มันหลาย ฮอดบ่ล่ะนะ
ฮอด ฮอด ฮอด
ฮอด ฮอดอยู่เด้อ
คันโยกครับ ด้านหน้า ขาด <laughs> เอาไป งานเข้าเลย L5018 โอ้ บ่ฮอดดอก มันคือลงซั่นวะ
ลงไปเรื่อยๆ
มีเสือกกับบ่อยู่ ขาด ตามลงเลยนะ ไป ไป ลองมึงดู ฮอดไสก็ฮอดหั้นละ โอ้ โอ้ ไป แล่นฮอดอยู่ดอก
ไป ไป แล้วมันสู้ของเขาเลย
ไปแล้วครับ ไปซ่อม